ไปสื่อของก็ได้นี่เข้าไปกับออยก็ได้นะพี่อาพาไป
ไปซื้อของ
เออ
ไปไหนครับเอาอยู่ที่นี่อุ้ย
มันดีเลยล่ะข้าเจ้าอยู่นี่ <laughs> ยกขอจัดการเอง
เจ้าต้องจ่ายค่าโซฟาก่อน
เอา
ฉันไปบ่ว่าดอก
เออว่ะแต่เหลืออีกตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่แค่ประกอบได้ว่าเป็นเป็นตะเด็กหัดประจำมือนี่
น่าจะได้ค่ะ
สู้เก่งการสร้าง
นี่แม่นบ่
แม่นนั่นแหละ
ประกอบประกอบจังไดให้ใส่บ่ได้ติต้องเอาแดกลงนิดนึงเนาะ
อะไรนะ
แม่นบ่
อันใดครับ
เอาแดกลงนิดนึง
แม่นครับ
ก็มีแต่ค่านี้แหละที่ต้องจ่ายอย่างอื่นจ่ายหมดแล้ว
อ๋อ
ใส่ข้างหน้าก่อน
หือ
ข้างหน้าแหม
เหลือแอร์ค่ะ
เออ
แอร์ก็ต้องแบบนี้ค่ะ
เออ
อืมจึงจึง
เขาจ่ายตั้งหลายอย่างเบิ่งแหน่พัดลมก็จ่ายตู้เย็นก็จ่าย เครื่องซักผ้าก็จ่าย ไม้กวาดอิหยังจั่งซี้
พัดลมคิดว่าสิได้จ่ายใหม่อยู่ครับ
นั่นบอก
โอ้ยงานเอ้ยเนาะบ่มีครูสิ
พ่อที่อยู่เลยนะเลขที่เลยนะ
สองสามแปดทับหนึ่งเก้า
ซอยอะไรวะ
หกสิบห้ารังสิตนครนายกหก
ไม่ใช่ซอยบ้านหมู่บ้านเราเลย
มันบ่มีบอกเลยมันบ่มีซอยเลย
ซอย
เอาใส่ให้มันได้
พี่หาอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่มันก็เอาลงจังจังสี่ตัวเนาะ
เออก็โคมลงเลย
มันสิบ่แตกติ
มันเป็นเดือยไหมนั่นน่ะ
โอ้ อืมอืม
ลงไปอีก
ญ้อนความย้านเนาะเดี๋ยว
งานไหนกำลังใจวะ
มันแก็บกันบ่
ต้องประกอบสิแล้วก็จะทำคลิปให้มัน
มันเป็นจั่งซี้ล่ะนะ
แม่นบ่
เออนี่
มั่นใจ
แม่นี่แกบแล้วเห็นไหม
เออ
ออกบ่ได้ขายหน้าเลย
เห็นไหมคะ อันนี้ล่ะตินี่หมุนยาก
สวัสดีครับ วันนี้เรามาซื้อของเข้าบ้านนะครับ ซื้อไว้หลายวันแล้วนะครับ ซื้อไว้หลายมื้อแล้ว แต่ว่าก็ด้วยความที่แบบด่วนนะครับ บ้านเพิ่นยังบ่ทันได้แล้ว แต่ว่าแบบ เขามาอยู่นะครับเพิ่งแต่ว่ามื้อนี้ก็น่าสิแบบทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ มื้ออื่นขึ้นบ้านใหม่ครับสิมาเตรียมประกอบแอร์ก็บ่ทันมีเลยครับ นอนพัดลมไปก่อน
ก็เลยอยู่
นอนพัดลมไปก่อนนะครับ
ถึงพอได้อยู่เด้อค่ะมาจริง
ขึ้นได้เลิกดีครับผม
ๆ บ้านมันวิว วิวทั้งหลังเลยแต่ว่าก็อันนี้ก็อยู่ก่อนผนังมันก็เลยเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเขาสีพ่อไปโดนที่ไหน
ครับผม
เปิดว่าสิติดบ่
ครับ
ว่าไปเปิดว่ามันติดแต่ว่าของมันอยู่ก่อน
ว่าไปเปิดว่าท่านติดเนี่ยจวดแห้งครับตัดสินใจซื้อภายในมือเดียว ตัดสินใจซื้อภายในมือเดียวแล้วก็ตรวจบ้านภายในสองสัปดาห์นะครับจ้างบริษัทมาตรวจนะครับที่นี่ครับเพราะถ้าโอเคครับเซ็นสัญญา
อุ้ยพี่เจ็บ ปาดจะว่ามือโพง
ซื้อเลยครับ
เห็นบ่พี่น้องโพงได้บ่หั่นพุ่นน่ะทางพุ่นประกอบประกอบนะเอาไปสิแล้วก่อนกันบัดนี้มาลุ้นเด้อพี่น้อง
สว่างแล้วเปล่าครับ อืมได้บ่น้องบัด
โอ้ย สงสัยสิได้ซื้อไหม
นี่
สองตัวเลยบ่อีกตัวหนึงแม่น้องอาร์ตกำลังประกอบอยู่
เอาเดี๋ยวเนี่ยสิประกอบ แห้งที่แรกมันสิลงมาสุดบ่แก็บได้
ต้องมีครับ
มาเอาสีดำมา เอาถือไว้
แต่ของคน
นั่นแหละครับ ประมาณนี้แหละ
อันนี้ทางนี้เนาะทางนี้ทางนี้
ทางนั่นแหละ
สวัสดีครับผมลงครับผม
เอาดีๆเด้อเอามันหมุนได้เด้อจ้าเพราะมันเสียบหมุนแล้วอัน
เออ
อันกระบังมันออกหมด
ได้แล้วแม่นบ่
อยู่บนเบิ่งเหรอ
เออ ได้แล้ว
ฟ้าที่ได้เบิดทุกอย่างตัวนี้แหม
อันนี้มันคือเหงืองสิวะ
สั่งเฮียนไปตัวกันเด้อ
คือบ่เข้าดอก
แสดงว่าข่อยเลือกคนบ่ผิดบ่
ผิด
มาเราต่อ เอาใบพัดมา นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวตามันบ่ตรงฮิฮิตาชิได้ไหมฮาตาลิได้ไหม
โอ้ครับตอนนี้ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณต่อหลาย ๆ ครับผม
คิดบ่ออกบ่
สิว่าสิว่าเลย
เจ้าคิดบ่ออกบ่
ก็คือนอนพัดลมก่อนเด้อครับ เดี๋ยวเสียบเบิ่งก่อนมันหมุนบ่ครับ
ได้จ้าเดี๋ยวสิใส่สิ่งนอนคือสาวพรไหมจ้า
มันคือเป็นหยังโคโลงโคลงสั่นรึนัด
อย่าเอาพัดลมไปทั้งรางเด้อครับ ขอร้อง
สิใส่สินนอนคือสาวพรแล้วก็เปิดทางเข้าไปโลดมันจังเย็นไหมจ้าข่อยนอนบ่ได้เด้
เปลี่ยนเลี่ยงกันบ่
หั่นล่ะ
เดี๋ยวทดสอบนะครับเนาะ
เอาเอาเจาะนี่ก่อน
ใส่เสียบเหล็กเลยจ้าบ่ต้องคนเหล็กมันเอาเลย
โอ้ได้การเลยครับ เย็นบ่ครับ
โอ้
เออเอา
โอ้ยเฮ็ดเป็นอยู่นะนี่แหมโอ้
พุ่นน่ะ
เออเอง
โอ๊ย
โอ้ยเจ้าคือกิ่งเนี่ย
จะสร้างบ้านได้เป็นหลังแล้ว
มันเป็นอีหยังที่ประทับใจเด้ข้อยบ่เคยเห็นคนประกอบพัดลมได้เทื่อ
เออเก่งเก่ง
ตัวนั้นตัวนั้นประกอบ ประกอบแต่โดนๆพุ่น
เออเอา
แต่เรา
เอา
เสียปัด
แล้วแล้ว
แปดมันคือว่าซ้ำกัน มันก็เป็นก็
ถูกว่าพี่อันเหรอ
อืม
มันพี่อันเหรอ
ได้เยอะหรอกหนังสี่
ก็ห่างหมูจะเอาไปใส่เองเลยเด้อยา
อย่า อย่าห่างของเพิ่นเด้อลูก อย่าห่างของเพิ่นเด้อ
ถือไม้สุยางดีนี่ ไปไปเปิดนั่นออก
ไปเจอนี่
เปิดตู้เย็นหน่อย
เสียบท่าไหนไปเสียบพุ่น
พ่อตู้เย็นหน่อยที่ไปในบ้าน
พุ่นพุ่นพุ่น อย่าห่างของเพิ่นเด้อลูก
บอกเลยพ่อ
มามามา
ติดบ่
หาพ่อ
อุ้ยติดอยู่รอดบ่ได้ซื้อใหม่แล้วจ้า